สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กุ้งเจริญทรัพย์ครับ ตอนนี้กุ้งเจริญทรัพย์เปิดช่องนะครับเนี่ย ช่องกุ้งเจริญทรัพย์ Channel สำหรับ เอฟ ซี ที่ต้องการชมงัวงาม ของฟาร์มโดยเฉพาะนะครับเด้อ สิมีเปิดเรื่อยๆนะครับ วันนี้สิพามาเบิ่งโคมแม่ลูกเลยครับเด้อ โคมแม่ลูกแม่ลูกแรกตัวเมียสวยๆ โอ้คุณเชื่องเนาะ นี่ครับ โคมแม่ลูกตัวเมียสวยๆ ฝึกฝนโดย เจ เอ็ม ฝึกสมาธิวะครับ นี่ครับโคมแม่ลูกสวยๆ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ ตัวนี้น้องสัญญานะครับ สวยมากครับตัวนี้ นี่ครับอนาคตแม่บอก อนาคตแม่พันเงินแสนนะครับตัวนี้ ดูครับลักษณะ ลำตัวยาว เนื้อหนังดี น้ำใต้ครับ ดูต่างคอ นี่ครับต่างคอ ต่างคอสวยครับหนา มาดูน้ำใต้ครับ น้ำใต้ยาวถึงนม นี่ครับ ที่สำคัญต้องคุ้นเชื่องนะครับ แม่พันธุ์ที่ดีต้องคุ้นเชื่อง จับได้ลูบได้ นี่ครับจิ๋ม จิ๋มดำ คนหางใหญ่ครับดู ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกแรกนะครับ ลูกแรก ความสูงตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนติเมตร หน่วยก้านยาวครับเป็นวัวลำยาวครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ ฝึกใหม่ <laughs>
เป็นน้องสาว
นี่ครับเฉพาะลูกนี่ก็คุ้มแล้วครับ สวยมากครับ ดูสิครับ สูงเท่ากับ เจ เอ็ม แล้ว ดูนะครับ แม่ลูกแรกลูกตัวเมียสวยๆนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจเราเปิดนะครับ ไม่ใช่ไม่เปิดเปิดครับนี่ครับ แม่ ดูแม่ครับทีนี้ แม่นี่สูงเกือบร้อยสี่สิบห้านะครับ ขาดอยู่เซนเดียว ยาวครับ ที่สำคัญให้ลูกสวยลูกแรกด้วย การจับกล้องถ่ายกล้องอาจจะ ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ เพราะเรากำลัง ถ่ายทำใหม่ <laughs> เรากำลังเปิดช่องใหม่นะครับ นี่ครับแม่ สมผ่านรอบได้สองสามวันแล้วครับผ่านรอบ จิ๋มหดดีครับ น่าจะติดครับไม่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ดูครับจิ๋มหดดี แม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ วัดจากเมื่อเช้านี้ครับ คุ้นเชื่องครับ จับได้ลูบได้ จับได้ลูบได้ สีนมนะครับ ให้น้ำนมน้ำนมดีมากครับตัวนี้ <coughs> นี่ครับ เปรียบเทียบกับ คนก็ได้ นี่ครับนมน้ำนมดีมากครับดูสังเกต น้องเลยย่า จะกินนมแล้ว ตอนนี้ห้าเดือนกว่านะครับ นี่ครับ กินนมเห็นเห็นเลย ไม่ใช่แม่ลูกเทียมนะครับแม่ลูกแท้ แม่ลูกตัวแรก ลูกสวยมากครับ แม่ แม่ผสมผ่านรอบนี่ครับดูพ่อพันธุ์ที่ผสมฮะ เปียกฝนซะแล้ว นี่ครับ ที เค สองศูนย์สอง ที เค สองศูนย์สองนะครับผสมผ่านรอบ ดูครับน้ำนม น้ำนมแม่ดีมากครับ แม่พันธุ์ที่ดีน้ำนมต้องดีครับ เขาเรียกพลังน้ำนมล้วนๆครับ นี่ครับแม่ เปรียบเทียบกับคนได้ครับ คู่นี้ คู่นี้ทางฟาร์มเราเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เจ็ดพันนะครับ อีสานส่งฟรี อีสานส่งฟรีย้ำครับอีสานส่งฟรี แม่ลูกตัวเมียลูกแรกแม่ผสม ที เค สองศูนย์สอง ผ่านหนึ่งรอบ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันครับ พิเศษครับวันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ดูเลยนะครับ กินนมดีมากครับ ดูดิครับ พลังน้ำนมล้วนๆ ถ้าสังเกตดูนะครับ ถ้าแม่วัวตัวไหนน้ำนมดี ลูกมันจะสวยครับ ลูกมันจะมุก นี่ครับ ตัวนี้พลังน้ำนมแม่ดี สุดยอด จ่ายลูกพันธุกรรมสุดยอดครับตัวนี้ วันนี้ เราก็นำเสนอโคมนี้นะครับ แม่ลูกตัวเมีย แม่ผสมผ่านรอบ ที เค สองศูนย์สอง เปิดที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โอเคนะครับ ทางฟาร์มเราฟาร์มกุ้งเจริญทรัพย์เราจะมี มีเปิดเรื่อยๆนะครับ ดูดูวัวเรา วัวเรามีเยอะครับ เปิดทุกวันครับนี่ครับ เราจะเปิดวันละตัวสองตัวนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเปิดไฟไล่ยุง อันนี้น้องน้ำมนต์ ตัวนี้น้องน้ำมนต์นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เราจะเปิด เปิดเรื่อยๆครับ เปิดวันละตัวสองตัว ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ฝากติดตามทางฟาร์มเรานะครับ ทางเราจะให้สาระข้อมูลดีๆสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับ แนะนำแบ่งปันประสบการณ์ เปิดราคาวัวให้กัน ถ้าสนใจติดตามได้เลยนะครับ กุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์ม ฝากกดติดตามกดไลค์กด กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ สั่งลาด้วยน้องน้ำมนต์นะครับนี่ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพราะเราจะมีของสวยๆมาให้ชมกันบ่อยๆ เดี๋ยวไม่จะได้ไม่พลาดนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า โอเคนะครับ สวัสดีครับ